ครับ สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ลุงจ๊าบมาแอ่วตี้น้ำตกตาดหมอกครับ ตาดหมอกครับ อยู่อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ครับ ไป เฮาไปผ่อน้ำตกงามๆ กั๋นเนาะ ครับ ครับ นี่คือตางลง
ตำบลเทพเสด็จ
ครับ ตำบลเทพเสด็จครับ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ครับ ครับ ไปเลย ครับ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ สบายใจ๋ครับ เวลาเฮาได้ยินเสียงเนี่ย เสียงน้ำตก เสียงธรรมชาตินะครับ ถ้าเฮาอยู่ตางในเมือง ก็ได้ยินเสียงวูรา วูราครับ ปามแปม ปามแปมนะครับ เฮามาอยู่อี้ โอ้ my god ครับ <laughs> ครับ ครับ ตางลงตี้น้ำตกตาดหมอกนี่ก็เป๋นธรรมชาตินะครับ เอาละครับ หันละ เจอแล้วครับ น้ำตกตาดหมอก ครับ ครับ <laughs> อยู่ตังลุ่มแล้วครับ ชีวิตใหม่อยู่ที่ใจครับ อันนั้นสายธรรมะครับ ครับ สายวัดสายวาเนาะ มาแอ่วน้ำตกตวยครับ ปามาแอ่วน้ำตกตวยครับ ลงมาก่อนหมู่ละ ครับ ดูครับ น้ำตก สุดยอดครับ ครับ นี่ก็คือน้ำตกตาดหมอกครับ เสียงน้ำ สายลม แสงแดด
เพราะว่ามันเป็นเส้นเดียวที่จะไปวัดตาดหมอก ในพื้นที่สวนนะครับ
ครับ แถวด้านล่างนี่ก็เป๋นต้นกาแฟนะครับ เปิ้นก็ปลูกต้นกาแฟตวยเนาะ ครับ ครับ นี่ก็เป๋นน้ำตกตาดหมอกครับ ครับ ลุงจ๊าบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าลุงจ๊าบจะไปไหน ก็ติดตามลุงจ๊าบเน่อครับ กดแชร์ กดไลก์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาลุงจ๊าบมีคลิปใหม่ๆ ลง ท่านก็จะได้เห็นคลิปของลุงจ๊าบเนาะ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนักๆ หลายๆ ตี้เข้ามาผ่อคลิปลุงจ๊าบ ขอบคุณครับ